ชาร์จหน่อยเดี๋ยวชาร์จไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคุยกับทุกคนก่อน แต่ผมเก็บผมเป็นคนเก็บค่อนข้างเยอะมีโกแล้วก็อยากได้สมมติ สมมตินาฬิกาอย่างเงี้ย เออมันเป็นแบบ investment ด้วยมันเป็นการลงทุนด้วยมันเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันก็เก็บเก็บตังค์แล้วก็ซื้ออะไรเงี้ยเออ มันเป็นโกของเรา อยากคุยด้วยนี่ลง YouTube หน่อยคิดถึง YouTube เพลงนะครับ YouTube ถ้าผมจะลงนี่ก็ลงเพลงแล้วตอนนี้ มันเป็นเพลงที่ผมแต่งไว้นานแล้วเดี๋ยวลงให้ทุกคนได้ฟังเล่นๆนะครับผมแต่งไว้เมื่อประมาณสองเกือบสามปีที่แล้วนะครับทำเสร็จ อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ทุกคนฟังเล่นๆเอาไหม เพลง เพลงที่ผมทำเอง ผมปล่อยลง YouTube เล่นๆมันแต่งมานานแล้วเกือบสองเกือบสามปีสามปีแล้วนะ ประมาณสามปีอะสองเข้าปีที่สาม ผมจะลงเพลงเล่นๆให้กับทุกคนทุกคนไปฟังเล่นๆแล้วกัน ลงเลยอยากฟัง แกล้งร้องให้ฟังหน่อยค่ะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อัพด่วนล้างละ <laughs> สปอย เดี๋ยวคิดชื่อเพลงอ่ะ คิดชื่อเพลง เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวชื่อเพลงยังไม่ไม่ได้เคาะ แต่ก็มีในใจ แต่ยังไม่บอก นานละสามปีแล้วอะทุกคนเพลงผม ปวกขึ้นแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงให้ฟังเดี๋ยวลงให้ฟัง เพลงช้าหรือมีจังหวะครับมีจังหวะครับมีจังหวะทั้ง ทั้งสองเพลงเลย เฮ้ยมันอยู่ในคอมป่ะวะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังเอาวะอุ้ยหน้าน้ำเงินเลย เดี๋ยวเปิดให้ฟังเดี๋ยวเปิดให้ฟังน่าอยู่ในคอม เปิด spoil ครับท่อนหนึ่ง เปิด spoil ให้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะมันอยู่ในหูฟังนะ หมายถึงว่ามันจะดังในหูฟัง อุ้ยหน้าฟ้าเลย รอแป๊บ นั่นแน่นั่นแน่เตรียมอัดวะเนี่ย รอรอ มันมีสองเพลงอยากฟังเพลงอะไร เพลงที่มันแบบ เอาเพลงนี้ดีกว่า อยากฟังท่อนฮุกหรือว่าเป็นแบบ intro ท่อนฮุกก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทั้งสองเพลงเลยเหรอ บ้า ถ้าอยากฟังก็ส่งของขวัญให้ก่อนดีอะ ส่งของขวัญให้ก่อน ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เปิด ส่ง เดี๋ยวนี้ นี่มาแล้วครับดอกกุหลาบส่งมาแล้ว อย่าไปยอมเขา แม่แม่ทั้งหลาย มัมมี่ทั้งหลาย บีบีทั้งหลาย ส่งมาก่อน อย่ากินแรงคนอื่น สามร้อยกว่าชีวิตที่อยู่ในห้องแห่งนี้ อย่ากินแรงคนอื่น ส่งมาก่อน เดี๋ยวเปิดให้ฟัง เอา intro ไหม intro intro หรือ hook ผมฟังอ่ะนะ ผมฟังอ่ะ intro หรือ hook ขอบคุณครับ ของขวัญเอ้ย น่ารักมาก ชาร์จแบตดีไม่ชาร์จ ตอนนี้เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ อยู่ ได้อยู่ อย่ามองฉันแบบนั้น ฉันตกหลุมรักคุณ intro intro พอ เดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ทุกคน intro intro พอ intro นะ พร้อมนะ พร้อมยัง intro ครับ พร้อมนะ intro ไป สิบวิ intro สิบวิ ให้ให้ฟังตอนท้ายอีกยี่สิบวิอะ อีกยี่สิบวิ
มารับผิดชอบหัวใจฉันเลย
อ่ะ ฟังไหม ฟังอีกไหม ยี่สิบ ผม ผมอันนี้แต่งไว้นานแล้วนะ ประมาณแบบเกือบสามปีได้ครับ มันล้างแล้ว ผมลองไว้นานแล้ว อ่ะอีก อีกทีหนึ่ง
รับผิดชอบหัวใจฉันเลย
ลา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  ลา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  ลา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 มารับผิดชอบหัวใจฉันเลย เป็นไง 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 นี่แต่งไว้นานละ intro กับท่อนท้าย อันนี้ท่อนท้าย เมื่อสักครู่คือท่อนท้ายของเพลง ผมแต่งไว้สองเพลงตอนนี้มีในสต็อก คือถือว่าจะลงจะลงจะลงแต่ไม่มีโอกาสได้ลงสักที เพราะว่า เนี่ยทำผิดเบฟ ไทม์ไลน์ในการ เพลงมันก็มันก็ถูก เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ ได้ปล่อยนะครับ คือแต่งมาก่อนก่อนมาอยู่เชนอะทุกคนคิดดู ว่าจะปล่อยเพลง แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับ ทำ เอ็ม วี ไหมไม่ทำครับ คงไม่ทำเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราแต่งเองน่าจะลงแบบง่ายๆ ลงแบบเป็น background เป็นการ์ตูนดุกดิกดุกดิกลงในใน แอปแดงนะครับ <coughs> มารับผิดชอบหัวใจฉันเลยนะครับ ท่อนสุดท้าย มารับผิดชอบหัวใจฉันเลยแต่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  อีกเพลงไหมอีกเพลงไหม อีกเพลง ตอนนี้แบตเหลือห้านะครับ สุดยอด อีกเพลงขอขอโอกาสแป๊บนึงนะครับ ขอฟังก่อนว่ามันท่อนเป็นยังไง แป๊บนึงนะ อ่าได้อยู่เพลงนี้ intro นะครับ อีกเพลงหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนนับสาม สอง หนึ่ง ฟังครับ ยี่สิบวิครับ intro ยี่สิบวิครับ ท่อนท้ายท่อนท้ายเดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้แป๊บหนึ่ง ยี่สิบวิ มาพร้อมท่อนสุดท้ายครับอีกยี่สิบวิ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ความรักของฉันมีให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไง เป็นไง ปล่อยเถอะว่ายล่ะ เป็นไง จะจะดีดาจะจะจะดีดาดาดา ความรักของฉันมีให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไงเป็นไง นิดนิดหน่อยนิดนิดหน่อย อันนี้เพลงสบายๆครับเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมา ร่วมกับรุ่นพี่ที่ผมรู้จักเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจของผมนะครับ สามปีที่ผ่านไปนะครับ เพลงผมเนี่ยขึ้นปวกเรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่ได้ปล่อย ชอบไหมชอบไหมชอบเพลง beat ของเพลงแรกหรือว่าเพลงที่เพลงที่สองมากกว่า intro กับท่อนท้ายชอบอันไหน เมื่อกี้เพลงแรกก็จะเป็น มารับผิดชอบหัวใจฉันเลย ตืดตืดตืดนี่ ท่อนท้าย เพลงนี้ ความรักของฉันมีให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เพลงแรกค่ะหนูชอบเพลงสองค่ะชอบเพลงที่สอง ชอบสองเพลงเลยคือสองเพลงเนี่ยคือ ลาย beat เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่ว่าลายเมโลดี้เนี่ยมันจะต่างกันมี detail ต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไล่เขียนเพลงอยู่ เพราะว่าอยากอยากอัปเดต YouTube บ้างผมว่าจะปล่อยแบบ สบายๆชิวๆอะไรเงี้ย กำลังไล่เขียนเพลงอยู่สิ้นเดือนน่าจะเสร็จเพลงที่สาม ทำไปสนุกสนุกทุกคนซีเรียสนะครับ สนุกสนุกชอบพี่ค่ะ ตอนนี้ร้องเพลงในหูแล้วค่ะโอ้ยชอบเพลงไหน I like the two one อ๋อชอบเพลงที่สองเอาเพลงไปจีบเจ้าของเพลงได้ไหมฮะได้เลยครับ ความรักของฉันมีให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอทอคิดถึงเป็นแล้ว ลงต๊อกต๊อกแมสแน่ TikTok ดันนะทุกคนก็ดันเอา ผมก็คงอาจจะไม่ได้โปรโมทมากนะครับถ้าลงแต่ว่าก็ทุกคนก็สามารถช่วยกันโปรโมทได้นะครับ ผมก็ลงแบบชิวๆขำๆไป โอเค love you ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ความรักของฉัน มีให้เธอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลือสามครับทุกคนครับ แต่แบตไม่มีนะครับ รอใช้เพลง ไอ จี Story แล้ว อยากให้ฟัง ทางนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตึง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 
อาจจะดูแค่
อ่ะอ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไง อ่ะเป็นไงเป็นไงท่อนสุดท้ายเลย
ลาลาลา
ลาลา
ลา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  มารับผิดชอบหัวใจฉันเลย
ท่อนกลาง
เข้าใจ เพราะเธอคนเดียว
อ่าเป็นไงเป็นไง ให้ฟังท่อนเปิดอ่ะอ่ะเอาใจอ่อนให้ก็ได้ท่อนเปิดนิดเดียวนะ ฟังให้ดีนะผมจะเปิดยี่สิบวิฟัง
หลายครั้งที่เธอทำให้ความคิดฉันสับสน เพราะเธอคนเดียวมาทำหัวใจฉันร้อนรน
ยี่สิบวิครับให้ประโยคหนึ่ง intro ท่อนแรก เขาลองว่า
หลายครั้งที่เธอทำให้ความคิดฉันสับสน
เพราะเธอคนเดียวมาทำหัวใจฉันร้อนรน สุดๆอ่ะเพลงเพลงนี้อีกรอบ ไหนๆ spoil ท่อนแรกกับท่อนสุดท้ายไป
อาจจะดูคล้ายๆว่าฉันไม่ค่อยใส่ใจ และก็ดูมันเป็นผู้ร้ายในบางครั้ง
อันนี้ spoil ให้สามสิบวิ เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ยี่สิบวินะ เพลงนี้สามสิบวิ เพลงนี้ร้องว่า ตึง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  อาจจะดูคล้ายๆว่าฉันไม่ค่อยใส่ใจ และก็ดูมันเป็นผู้ร้ายในบางครั้ง อาจจะดูว่าฉันไม่ค่อยใส่ใจ แค่นี้พอพอมันเยอะเกินไปละ spoil สามนาทีได้ไหมไม่ได้ ส่งของขวัญมาดิ ถ้าอยากให้ spoil ส่งมาดิ ก็คือไม่เยอะมันมัน มันยากอะที่จะ spoil คือ ลงวันไหนครับ อยากให้ลงวันไหนอะ Come on แบตเหลือสองครับตอนนี้ มันถึงเวลาต้องต้องชาร์จแล้วแหละ พร้อมฟัง อ่ะทุกคนตัด ท่อนสั้นๆ แล้วไปลงใน TikTok แล้วผมจะรอดูคลิปของทุกคน ว่าจะมีคนคอมเมนต์หรือเปล่า ผมจะรอดูคลิปของทุกคน intro สั้นๆกับท่อนท้าย ทุกคนชอบเพลงไหน ทุกคนก็เอาเพลงนั้นลง แล้วก็ทุกคนก็ติดแฮชแท็กเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ติดแฮชแท็กของ BENZALERT เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าชอบเพลงไหน ชอบเพลงไหนก็ลง เจอแน่ บ๊ายบายทุกคน <laughs> โอเคดีลนะ เอาลง TikTok TikTok จะได้ดันไปนั่นเลย เพราะว่า TikTok เนี่ยเขาเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ชอบ TikTok มากๆครับ ขอบคุณมากครับ TikTok ครับ ช่วยดันเพลงนี้หน่อยได้ไหมครับ Hashtag BENZALERT ครับ B E N Z A L E R T ครับ ชื่อ BENZALERT เลย ไก่ทอด เห็นชื่อแล้วอยากกินเลย อุ้ยน่ารัก Good night ครับ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันจนถึงตอนนี้ห้าทุ่มสี่สิบสองแล้วนะครับ จากแบต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกของขวัญนะครับ ขอบคุณที่มาพูดคุยกัน มาฟังกันร้องเพลง มาฟังกันพูดคุยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ยัง support กันเสมอนะครับ รักทุกคนนะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ คิดถึงพรุ่งนี้ออกกองเช้าๆครับ บ๊ายบายครับ อ่านบทก่อน บ๊ายบาย love love